และนี่นะครับกล่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ มาดูว่ารายการนี้จะเป็นอะไรนะครับ ใส่ซองมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้เป็นนี่เคยติดรางวัลที่ 1 มา เล่มนี้เป็นมีดหมอยุคต้นนะครับ เล่มนี้เป็นมีดหมอยุคต้นปี 60 ปี 60 เล่มนี้จะไม่มีโค้ดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตอนต้นเนี่ยนะครับ มีดหมอเขาจะไม่ได้มีการต่อโค้ดนะครับเพิ่งมาเริ่มต่อโค้ดประมาณช่วงกลางๆปี แล้วก็เปลี่ยนเป็นโค้ดตัวเล็กช่วงปลายปีนะครับ อันนี้เราก็จะดูงานนะครับ ดูงานดูฝีมือเล่มนี้อาจจะไม่ได้ปล่อยนะครับ เล่มนี้อาจจะไม่ได้ปล่อยอาจจะเก็บไว้นะครับ เล่มนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับ อันนี้เอามาเก็บไว้ศึกษา เดี๋ยวผมจะให้ดูว่างานยุคต้นเนี่ยนะครับ เปรียบเทียบกับหอฉัน 59 นะครับให้ดูนะครับ นี่ อันนี้คือหอฉัน 59 นะครับ อันนี้ราคา 20,000 บาทนะครับ อันนี้ 60 ปี 60 อันนี้ไม่มีโค้ดนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ขายเลย ถ้าแบบไม่มีโค้ดเนี่ยนะครับ จะขายให้กับพวกเซียนมากกว่านะครับ ส่วนนักสะสมเนี่ยผมแนะนำให้เป็นแบบมีโค้ดนะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะเก็บไว้นะครับ แต่ถ้าส่วนใครอยากจะเอาลองไปศึกษาดูว่าแบบไม่มีโค้ดเป็นยังไงนะครับ ก็ได้ แต่ถ้าเอาชัวร์สุดเล่นแบบมีโค้ดดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็เช่ามานะครับ เช่ามาเก็บสะสมไว้อันนี้นะครับ นี่พี่ดูงานนะครับ นี่คืองาน อันนี้ปี 59 อันนี้ปี 60 ช่วงต้นปีที่แบบยังไม่มีโค้ดนะครับ นี่นะฮะ ช่างเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งมาแบ่งปัน เดี๋ยวเล่มนี้เดี๋ยวโอนเงินให้นะครับ มีแท้แน่นอน ขอบคุณที่แบ่งปันมาให้ผมนะครับ เก็บบูชานะครับสวัสดีครับ